วันนี้แม่ไอ้มายืนรอเพื่อมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวและก็ยืนรอน้องต้นข้าวลงจากเวทีถึงจะใช้เวลานานแค่ไหนแม่ก็รอได้บรรยากาศระหว่างแม่กับลูกที่นานๆได้เจอกันมักจะอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย และลึกซึ้งครับความรู้สึกที่อบอุ่นและคิดถึงทันทีที่ได้เจอหน้ากันหลังจากไม่ได้พบกันนานความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความอบอุ่นและดีใจที่ได้กลับมาอยู่ใกล้ๆกันอีกครั้งต้นข้าวอยากสวมกอดแม่ให้แน่นๆหรืออยากให้แม่ลูบศีรษะให้ที่เต็มไปด้วยความรักซึ่งเป็นภาษากายที่บอกว่าคิดถึงมากและดีใจที่ได้เจอแต่ต้นข้าวก็ไม่มีเวลาได้ทำเนื่องจากมีแฟนคลับรอถ่ายรูปจำนวนมากน้องต้นข้าวมีความรับผิดชอบสูงแฟนคลับต้องมาก่อนแม่ แม่อยากจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานหรือชีวิตส่วนตัวแม่ก็ทำไม่ได้ได้แต่ยืนมองดูลูกด้วยความภาคภูมิใจที่เห็นลูกมีความรับผิดชอบและเอาใจใส่แฟนคลับส่วนน้องต้นข้าวเองก็อยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่ได้ฟังบ้างเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างอยากรับรู้ว่าอีกคนเป็นอย่างไรบ้างและใช้ชีวิตแบบไหนในวันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน และช่วงเวลานี้น้องต้นข้าวก็กำลังจะขึ้นรถลูบกมอผ่านกระจกไปเห็นแม่กำลังเดินหันหลังแบบเศร้าๆไปขึ้นรถจักรยานยนต์กลับช่วงเวลานี้น้องก็ไม่คิดอะไรแล้วขอเพียงได้กอดแม่สักครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ได้กอดแม่ระหว่างนั่งรถจักรยานยนต์กลับและก็ได้มีเวลาได้อยู่กับแม่เมื่อแฟนคลับเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วทำให้แฟนคลับบางท่านถึงกับน้ำตาร่วงและก็มีความสุขไปกับน้องต้นข้าวด้วยส่วนแฟนคลับได้มองตามน้องต้นข้าวนั่งจักรยานยนต์ไปกับแม่จนสุดสายตาพร้อมน้ำตาไหลไปด้วย แม้จะนานๆเจอกันแต่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกก็ยังคงแน่นแฟ้นและเต็มไปด้วยความผูกพันบรรยากาศแบบนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขอย่างมากเลยครับ